กด subscribe และกดกระดิ่ง กด subscribe และกดกระดิ่ง ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผม คุณผู้ชมทุกท่านนะครับผม ก็ โอ้โห คือช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้ลงคลิปเลยแบบ เยอะเกินแบบงานเยอะเกิน วันนี้โอ้โหผมเข้าเกมมาก็แบบ โอ้โหให้ของมาอย่างเยอะครับ เอส เอส ห้าสิบเศษนะครับผมก็ได้ตัวหนึ่งอะครับ ถังยี่สิบแล้วก็ถังเบียร์ ห้าพัน นะครับ โอ้โหสุดยอด อันนี้ก็เป็นร้าน flash sale นะครับมีแค่วันเดียวนะครับผมถ้าใครอยากซื้อก็ รีบมาซื้อเลยนะครับผม อ้าวทำไมเขาเปลี่ยนกล่องอะ รอบแรกมันไม่ใช่กล่องนี้นะที่ผมเห็นไม่ใช่ละไม่ใช่ละ จี เอ็ม เหลี่ยม จี เอ็ม เหลี่ยมนะครับ ดีนะผมไม่ซื้อก่อน จี เอ็ม เหลี่ยมจัด ตอนแรก ตอนแรก จี เอ็ม เขาใส่กล่องแบบกระจอกไว้เลยอะ สงสัยเพิ่งเห็นมั้ง ก็ผมจะเน้นซื้อเป็นเศษ เอส เอส นะครับผม เพราะว่าผมจะ เอ่อตัวใหม่เข้ามาผมก็จะแบบเปิดยับยับเลยนะครับ เพื่อหาตัวละคร สิบห้าดาวไปเลย ผมไม่ยอมละ ผมเห็นทีมคนอื่นมันโหดขึ้นเรื่อยๆผมนี่แบบ ไม่ค่อยไปไหนเลยนะครับผม ก็ผมก็ได้แลกเศษ เอส เอส มาแล้วนะครับผม แล้วก็จะมาดูกันเลยว่าเรามีเท่าไหร่แล้ว แล้วก็มีทั้งหมดเจ็ดร้อยสี่สิบนะครับผม ก็ผมพยายามจะไปหาอีก สิบเศษนะครับผมหรือไม่ก็หกสิบไปเลยนะเพื่อจะได้แบบ ให้มันลงตัวนะครับผมได้เยอะๆไปเลย ซึ่งจริงๆผมก็อยากอัพโซโลนะครับผมให้เป็นสิบห้าดาวนะ แต่หกดาวก็ยังไม่พอเหมือนเดิม พูดเพื่ออะไรเนี่ย ก็ถ้าตัวต่อไปเข้าก็จะเป็น อาจจะเป็น Doflamingo นะครับผมก็จะเป็นสายสีเขียวนะ ผมก็จะมี Malco อยู่ซึ่งผมจะเตรียมย่อยมาแล้วถ้ามันเข้านะ หรือถ้าอาจจะแบบ เออโอ้โห มันจะมีหวังไหมที่แบบซาโบจะเข้าเงี้ย คือถ้าสมมติอนาคต อ้าวทำไมผมรับได้สองวัน คือถ้าสมมติซาโบมันเข้าอ่ะ คือผมจะรี เอ่อซันจิเลยนะ ซึ่งถามว่าคุ้มหรอรีซันจิผมว่าน่าจะคุ้มนะครับผม เพราะว่าแบบ ถ้าซาโบเข้ายุค ยุคแบบทีมเผาไหม้ก็คงหมดไปแล้วครับก็คงแบบ วันวันคิวอะไรเนี้ย one turn kill กันหมดแล้ว ซึ่งคนปั้นซาโบเขาไม่ได้ปั้นแบบกระจอกหรอกครับที่ผมคิดนะ เขาคือเขาน่าจะปั้นแบบสุดอยู่แล้วอะ ซึ่งถ้าทีมคุณแบบยังเล่นสายเผาต่อๆอยู่ก็แบบ อาจจะโดน one shot ไปบายแล้วอะ สู้เขาไม่ได้นะครับผม ก็ อืม ก็ Doflamingo ผมก็ไม่รู้นะครับว่าผมจะปั้นสุดดีหรือเปล่า แต่ก็ปั้นๆไปเถอะครับ ตัวมัน ไอตัวไหนเข้าผมก็ปั้นหมด แต่บุ๊กผมก็ไม่ได้ปั้นสุดนะ แต่ผมก็ ทำสิบสี่ดาวได้นะครับผม อันนี้สิบสามดาว แล้วผมก็มีในคลังอีกสี่ตัวนะครับผม ก็ทำสิบสี่ดาว แต่ แต่ผมไม่ทำนะครับผม เพราะมันใช้ของเยอะเกินผม ไม่ค่อยอยากปั้นเท่าไหร่นะครับผม เพราะในทีมผมก็ไม่ได้ใช้อยู่แล้ว ซึ่ง Doflamingo แล้วผมเอาผมจะเอาตัวอะไรออกแล้วครับ โอ้ ผมก็อาจจะ เออ เอา จะเอาอะไรออกดี ก็น่าจะเป็นชอปเปอร์นะครับผม ชอปเปอร์ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ หรืออาจจะแบบ บางคนอาจจะถามว่า แบบใส่สีเขียวเหมือนกัน แบบจะเอาเมา Marco อยู่ต่อหรือ Doflamingo ดีนะครับผม ผมว่า ผมตอบเลยว่ามันตอบไม่ได้นะครับผม อันนี้ ซึ่งมันแล้วแต่คนนะว่า ใครอยากเล่นแบบทีมยังไง คือแบบ แบบโป้งเดียวตาย หรือว่าเน้นแบบฆ่าทีละตัวประมาณนั้นนะครับผม ผมก็พูดไม่ได้เหมือนกัน อย่างที่ผมเคยทำคลิป Malco กับฟูจิโทระครับ คือถ้าคนจะทำ Malco ก็คือต้องแบบโหดทั้งทีมประมาณนั้นนะครับ เพราะว่า จะได้ให้มันไปฆ่าอีกฝั่งหนึ่ง และไปบัฟให้ Malco นะครับผม แต่ถ้าฟูจิโทระก็ ปั้นตัวเดียวได้เลย รอให้ตัวอื่นตายประมาณนั้นนะครับ เออ Doflamingo กับ Marco ก็จะประมาณนั้นนะครับผม อย่าง Doflamingo อาจจะแบบประมาณฟูจิโทระครับ แบบอยู่คนเดียวก็ได้อะ ปั้น ปั้นตัวเดียวก็โหด แต่ Malco คือมันต้องปั้นทั้งทีมนะครับผมก็ แล้วแต่คุณผู้ชมเลยนะครับผมว่าจะปั้น Malco หรือว่าปั้น Doflamingo นะครับ สำ- สำหรับสายสีเขียว เพราะว่า ของมันต้องแยกกันไง ถ้าแบบถ้าปั้น Malco อาจจะไม่มีของปั้นโดฟานะครับ ก็แล้วแต่คนนะครับผมอันนี้ ผมขอไม่พูดดีกว่า เพราะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผม โอ้โห อัพไม่พออีก อืม โอ้ มีด้วย โป้ง อืม เลือสิบล้านนะครับ สุดยอด ก็วันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผม ก็แค่มาพูดเล่นๆนะครับผมว่า คนปั้น Doflamingo หรือว่าปั้น Malco ดีนะครับผมก็ สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผม ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ